ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนประจำวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2566 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะแต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นและถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบาเอาละเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีเมถุนนะครับจะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระพุธนะเราจะเรียกว่าตนุนะครับตนุรักเราไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็แสดงเหตุเรือนนั้นภพนั้นเนาะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีกันนะครับเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์ญาติพี่น้องนะครับความสนิทสนมการศึกษาโอ้ ค่อนข้างจะเยอะนะแน่นอนก็เดือนนี้ถือว่าดีนะตนุรักของเราไปอยู่ในราศีเมษเราเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนของลาภะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับก็คือตัวเราเองเนี่ยเป็นช่วงที่เนื้อหอมนะจะไปไหนอะไรยังไงก็มีคนคอยชอบปลื้มอะไรประมาณนี้นะครับหรือตัวเราเองเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงของการพัฒนาตัวเองนะครับในการหาช่องทางในการหาเงินหาทองในลักษณะต่างๆพยายามหารายได้2รายได้3นะให้เรามีเงินมีทองมากมายมหาศาลอะไรประมาณนี้ก็คือการเรียนรู้นั่นแหละนะครับเพราะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากจุลเรือนพันธุนะพันธุคือการเรียนรู้เหมือนกันนะพันธุลาภะก็คือเรียนรู้เพื่อทำให้เรามีหลักทรัพย์เพิ่มนะครับเรียนรู้ทำให้เราเองเนี่ยมีรายได้เพิ่มในลักษณะต่างๆเนาะแล้วก็จะเป็นช่วงที่หลักทรัพย์มีราคาบ้านรถที่ดินนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปเนาะเพราะตนุไปอยู่ในเรือนลาภะและจะโชคดีอย่างเงี้ยไปจนถึงวันที่2มิยอเลยนะครับกว่าดาวจะย้ายเนาะก็ยินดีกับชาวราศีเมถุนด้วยนะเป็นช่วงที่นะครับได้อะไรเป็นกอบเป็นกำเลยนะเดี๋ยวเรามาดูเสื้อไพ่จะเสริมยังไงให้ปังปุริเยนะครับนะเขาบอกว่าอย่าเพิ่งท้อช่วงนี้ทำอะไรได้ทำเลย นะเป็นช่วงที่น้ำขึ้นก็ต้องรีบตักแล้วล่ะนะเหนื่อยไม่เป็นไรนะอย่าท้อนะเหนื่อยก็ไม่ต้องสนใจลุยไปนะมีหน้าที่อะไรยังไงเราทำไปนะครับเพราะไพ่เนี่ยบ่งบอกแล้วว่านะครับมันต้องเหนื่อยมันถึงจะได้เงิน นะครับนะอะไรที่เป็นช่องทางอะไรที่ทำให้เราได้รายได้เรา เราจัดการเลยนะเพราะโอกาสที่จะสำเร็จเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะแต่เหนื่อยนะครับให้มาเตือนประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่งนะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกเป็นดาว connection เราจะเรียกว่าเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะเขาเรียกว่าสหชะนะครับสหชะเนี่ยไปอยู่ในราศีเมษนะครับเราจะเรียกว่าสหชะลาภะช่วงนี้เพื่อนฝูงสังคมเนี่ยจะนำโชคนำลาภมาให้นะมาแนะนำสิ่งดีๆนะครับนะถ้าเขาเอามาให้เรานะไม่โดยที่ว่าเอาเงินเราไปลงทุนนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเพื่อนแนะนำดีนะแล้วเอาเงินเราไปลงทุนไปหมุนนี่นั่นไม่ใช่อย่างนั้นนะหมายถึงว่าเขาชี้แนะว่าทำอย่างนี้สิดีนู่นนี่นั่นนะโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นการบอกข่าวนะครับในลักษณะต่างๆให้เรามีโอกาสในการหาเงินหาทองนะเขาเรียกว่าสหชาลาภะเนี่ยนะครับหรือเราเองเนี่ยนะครับเรียนรู้ทักษะนะครับอะไรก็สุดแท้แต่ที่จะทำให้เราเองมีรายได้นะครับจากสังคมหรือคนหมู่มากอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับ ได้ไพ่นะครับปารวตีนะครับไพ่นี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความมั่นคงนะครับของครอบครัว นะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้มันจะมีความสนิทสนมนะครับในเรื่องของญาติเรื่องของพี่น้องมีการร่วมมือกันทำนู่นทำนี่บางสิ่งบางอย่างนะครับเพื่อก่อร่างสร้างตัวเพราะสหชาเวลาพระแล้วได้ไพ่ครอบครัวเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเวลามีอะไรยังไงนะครับปรึกษานะครับญาติพี่น้องนะครับครอบครัวทำอะไรก็พยายามทำร่วมกันนะครับมันเป็นปึกแผ่นมันจะดีกว่านะครับกว่าเราทำคนเดียวนะครับไพ่นี้เป็นการสื่อว่าถ้าคุณจะทำอะไรยังไงเนี่ยนะต้องผ่านการเห็นชอบนะครับหรือไตร่ตรองเยอะพอสมควรเพื่อกันความผิดพลาดในลักษณะต่างๆเนาะอาจจะถามคนนู้นคนนี้คนนั้นหน่อยนะที่เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเป็นสนิทเหมือนญาติเหมือนพี่น้องอาจจะไม่ใช่พี่น้องแท้ๆแต่เขามีองค์ความรู้อะไรยังไงก็ว่ากันไปนะอันนี้ช่วยได้นะครับคือหลักๆก็คือต้องปรึกษาคนอื่นน่ะเวลาทำอะไรเนี่ยยิ่งเกี่ยวเรื่องของรายได้ยิ่งเกี่ยวเรื่องของการเงินเนี่ยปรึกษากันเยอะๆจะยิ่งดีจะให้คุณกับดวงชะตานะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอังคาร ดาวอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมษเราจะเรียกว่าลาภะลาภะก็แปลว่าโชคลาภความสำเร็จรายได้2รายได้3เดือนนี้เดือนดีมากนะครับอีกภพเดือนนึงนะครับในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพอรินะที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดใจ ความไม่สบายใจ นะลาภะทับลักษณ์อันนี้ดีอยู่แล้ว นะก็แสดงว่าเป็นคนที่มีโชคดีนะครับได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากนะเราเองเนี่ยลาภะทับลักษณ์ก็แสดงว่าเราเองเนี่ยนะครับมีโชคลาภเข้ามาเป็นช่วงที่เรามีคุณค่าและดาวอังคารดาวพุธเนี่ยเขาเป็นอนุเกษตรสลับเรือนแลกบ้านกันส่งผลให้ชาวราศีเมถุนนะครับช่วงนี้ค่อนข้างจะเนื้อหอมนิดนึงนะครับทำอะไรยังไงเนี่ยมีโอกาสสำเร็จค่อนข้างจะสูงแต่สำหรับท่านที่มีดาวนะครับพระอังคารปีนี้เป็นกาลกินีก็จะยุ่งนิดนึงเพราะอีกภพเรือนหนึ่งจะมาจากเจ้าเรือนอริ นะอริทับลัคนานะก็เลยส่งผลให้เราเองอาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอาจจะมีปัญหาในลักษณะต่างๆก็ค่อยๆแก้กันไปนะพยายามอย่าหัวร้อนเพราะดาวอังคารกุมรักและเป็นกาลกินีเนี่ยจะหัวร้อนนิดนึงนะอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยอารมณ์มันจะขึ้นเร็วนะครับให้ระมัดระวังไว้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรเนาะหรือในมุมดีนะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนนะครับอรินะครับมาทับลัคนาเขาเรียนรู้นะครับในลักษณะต่างๆนะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรที่มันไม่ดีก็ลดละเลิกนะอะไรดีก็พัฒนาต่อก็จะทำให้เราเจริญก้าวหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไง นะครับได้ไพ่ นะครับ พระแม่รัศมีนะดาวเจ้าเรือนลาภะทับลักษณ์ได้พระแม่รัศมีด้วยก็บอกได้เลยนะครับชาวราศีเมถุนช่วงนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีโอกาสปังปุริเยท่านใดมีสายยานองค์พระแม่ลักษมีนะครับก็สวดมนต์ไหว้พระขอพรหรือไม่มีสายยานนะก็สวดมนต์บูชาท่านก็ได้นะครับก็ต้องบอกเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนนะครับปังปุริเยจริงๆนะไพ่มาย้ำว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในเรื่องของโชคลาภรายได้การเงินการทองเป็นอย่างดีลาภะทับลักษณ์ก็คือเป็นคนโชคดีนั่นแหละไอ้คำว่าโชคดีเนี่ยแหละจะทำให้เราเนี่ยได้บางสิ่งบางอย่างที่เราปรารถนาต้องการอย่างราบรื่นและง่ายดายนะยินดีด้วยนะครับนะสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับต่อไปเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับในราศีมีนนะครับเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะกัมมะก็แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีธนูเราจะเรียกว่าภพปัตตนินะครับที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองแน่นอนครับดาวเจ้าเรือนการงานนะครับมาอยู่ในเรือนลาภะก็แสดงว่างานเยอะงานมากงานดกนะครับทำอะไรยังไงเรื่องงานประสบผลสำเร็จอย่างดีดาวพฤหัสบดีนะครับได้ตำแหน่งราชาโชคเลยนะโอ้โหเขาเรียกว่าโชคของราชาแล้วดาวนะครับพฤหัสบดีก็ยังได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกนะตัวเราก็อุดมเกณฑ์ดาวพฤหัสที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานก็อุดมเกณฑ์ก็ต้องบอกได้เลยว่าเรื่องงานนี้ปังปุริเยไปทั้งปีเลยนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนพอย้ายมานะครับในวันที่19นะเมษายนนี้เลยนะเวลา 3 ทุ่ม 2 นาทียินดีด้วยนะครับกับชาวราศีเมถุนนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับปัตตนิมาอยู่ในเรือนลาภะนะครับช่วงนี้ก็จะเนื้อหอมนิดนึงคนโสดมีเกณฑ์ได้คู่ครองที่มีเงินมีทองมีหลักทรัพย์นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะในราศีเมษต้องมีดาวคู่มิตรหรือดาวที่ดีที่ตั้งรับนะจะได้แบบปาฏิหาริย์เนาะแต่ถ้าเกิดมีแต่ดาวศัตรูมีแต่ดาวนู่นนี่นั่นแทนที่มันจะได้กลายเป็นเสียแทนเนาะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแน่นอนนะตามภพเรือนกรรมทับลักษณ์ปัตตนิทับลักษณ์ประสบผลสำเร็จเรื่องคู่สัญญาประสบผลสำเร็จเรื่องของหน้าที่การงานที่มีการร่วมหุ้นมีการทำนู่นทำนี่อะไรกันเนี่ยประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมก็ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับให้ปังบุริเยกันเลยทีเดียวนะก็ส่วนใหญ่เนี่ยความสนิทสนมความใกล้ชิดนั่นแหละมันจะคุยกันง่าย นะเขาเรียกว่าเรื่องงานเรื่องอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าเวลาทำอะไรนะให้ดำเนินให้มันสะดวกอย่ามีเงื่อนไขเยอะนะเอาเช็คแค่ในเรื่องของกฎหมายให้มันตรงแค่นั้นเองนะส่วนเรื่องของการประนีประนอมอารมณ์อร่วยยังไงถ้ามันเอื้อประโยชน์และทำให้เราเจริญก้าวหน้าเราก็เอื้อหน่อยไม่ใช่ว่าโอ้โหเป็นไม้บรรทัดเลยตรงเดียวอะไรเงี้ยไม่ได้มันไม่สืบนะครับมันไม่สอดคล้องกับดาวใบนี้นะครับดาวใบนี้บ่งบอกว่านะครับคุณจะประสบสำเร็จเกิดจากคุยกันง่ายๆเข้าใจกันดีนะครับเจออะไรยังไงมันจะประสบสำเร็จได้นะแต่ถ้าเกิดเงื่อนไขเยอะกฎเกณฑ์เยอะก็นั่นแหละ hell นะครับนะไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะแต่แน่นอนครับได้ไพ่ใบนี้ก็นะครับจะได้อะไรมาแบบฟุกๆแล้วก็ได้มาแบบง่ายๆแบบ Amazing เลยนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระศุกร์ นะครับดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีตุลนะเราจะเรียกว่าผู้ปุตตะปุตตะแปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับสินค้าผลิตภัณฑ์อีกภพเรือนหนึ่งในราศีพฤษภนะครับเราจะเรียกว่าภพวินาศวินาศก็แปลว่าลับซ่อนเร้นไม่เปิดเผยเบื้องหลังนะครับ แน่นอนนะครับการที่ดาวเป็นเกษตรก็ส่งผลดีนะอย่างคำว่าวินาศเป็นเกษตรเนี่ยความวิบัติไม่ถึงตัวปัญหาที่มันยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอะไรมันเคลียร์ได้มันจบได้ในกรณีที่เป็นทักษะที่ดีนะถ้าเป็นกาลกินีอันนี้ยุ่งเลยบอกได้เลยนะวินาศเป็นเกษตรแล้วเป็นกาลกินีมฤตยูก็อยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยนะครับคุณจะเจอแต่ปัญหาอะไรที่มันปวดหัวนะครับเข้ามาทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นลักษณะต่างๆนะถ้าเป็นกาลกินีอันนี้ไม่ดีแต่ถ้าเป็นทักษะอื่นดีหมด นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับเขาเรียกปุตตะวินาศ ปุตตะวินาศและเป็นเกษตราธิบดีนะครับความหมายก็คือว่านะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ตัวของเราเอง นะครับก็ค่อนข้างที่จะคุกคีกับบุตรหลานลูกหลานนะเพื่อไปแก้ไขปัญหาวินาศวินาศให้เขาอะนะเรื่องที่เขาติดติดขัดขัดนู่นนี่นั่นอะไรก็สุดแท้แต่คือถ้าเกิดว่าเราไปช่วยเขาเนี่ยมันจะจบนะแต่ทีนี้ไอ้มันจบเนี่ยก็ต้องดูเราด้วยนะครับว่าเราเองเนี่ยลำบากเดือดร้อนขนาดไหน นะถ้ามันไม่ลำบากหรืออะไรก็ทำไปได้ช่วยเหลือคนเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ถ้าเกิดเราทำไปแล้วมันลำบากยุ่งยุ่งอันนี้เราก็ต้องนึกถึงตัวเองด้วยนะส่วนใหญ่คนช่วยคนอื่นแล้วลำบากยุ่งๆส่วนใหญ่ดาวพระศุกร์ปีนี้จะเป็นกาลกินี นะแต่ถ้าเกิดไม่ได้เป็นกาลกินีก็ไม่เป็นไรนะหรืออีกในหนึ่งเนี่ยเวลาดาวเจริญปุตตะไปอยู่ในเรือนวินาศเขาเรียกว่ากังวลเรื่องลูกหลานบุตรหลานในลักษณะต่างๆเนี่ยนะกังวลไปหมดอ่ะนะแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ไม่มีปัญหาอะไรนะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีนะถ้าเป็นทักษะอื่นก็ผ่านได้ เนาะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับนะเอาล่ะนะครับได้ไพ่ นะครับพระ ศิวะ นะครับเขาเรียกปัญหาเนี่ยที่เกิดแต่ละอย่างนะ เขาเรียกว่าต้องใช้ปัญญาญาณเนาะไอ้คำว่าปัญญาญาณเนี่ยไม่ใช่แค่เอาจากตำราหรืออะไรประมาณนี้นะมันต้องมาจากข้างในด้วยจากองค์ความรู้อะไรด้วยนะนั่นหมายถึงว่าปัญหาอะไรที่เกี่ยวเรื่องของบุตรหลานลูกหลานหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับต้องคิดรอบคอบหลายๆด้าน นะเราเป็นที่ปรึกษาอะไรยังไงให้เขาได้ นะครับแต่เราต้องไตร่ตรองพอสมควรเพราะว่าไพ่พระศิวะอย่างที่เรารู้กันเนาะท่านนั่งสมาธินะการที่คนเรานั่งสมาธิเนี่ยแสดงว่าต้องรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันลึก นะครับมากกว่าอย่างอื่นนะครับก็ต้องบอกว่านะก่อนจะตัดสินใจทำอะไรยังไงต้องนะครับรอบคอบ นะครับรอบด้านเลยนะครับถึงจะทำให้ปัญหาต่างๆนะครับไม่เกิดขึ้นนะก็ไพ่มาเตือนประมาณนี้นะต้องมีสตินะครับนะ เยอะมากๆเลยนะครับนะโอเคนะครับต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะครับเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ นะครับแน่นอนตามความหมายภพเรือนนะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีเหมือนกับว่าดาวพระเสาร์เนี่ยท่านกลับบ้านตัวเองเทียบเท่า นะครับดาวเจ้าเรือนสุภะเป็นเกษตรก็แสดงว่าปัญหาต่างๆที่เรามีมันจะสะสางได้มันจะเคลียร์ได้นะเรื่องของคดีความก็มีคนคอยช่วยเหลือสามารถจบสามารถดิวนู่นนี่นั่นอะไรก็มันก็มีโอกาสสำเร็จนะครับเพราะดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นเจ้าบ้านในราศีกุมด้วยเมื่อก่อนนะตอนที่ ยังไม่ยกให้กับพระราหูนะดาวพระเสาร์เป็นเจ้าบ้าน2บ้านนะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะประสบสำเร็จนะครับในเรื่องที่เรากังวลต่างๆนั่นแหละนะสามารถผ่านพ้นไปหมดเลย นะการที่ดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับเป็นเกษตรไกลๆแบบนี้เนี่ยนั่นหมายถึงว่า มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือในลักษณะต่างๆนะแต่ถ้าเป็นกาลกินีอันนี้จะยุ่งเลย นะเพราะว่าจะเอาภพมรณะมาด้วย นะจะกลายเป็นว่านะครับดาวเจ้าเรือนมรณะไปอยู่ในเรือนสุภะและเป็นกาลกินีเนี่ยนะก็จะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของคดีความนะครับมีแต่เรื่องยุ่งๆนะครับมีคนใส่ร้ายป้ายสีนะครับมีคนคอยยุแยงทำให้ เสี้ยมอ่ะนะทำให้คนนั้นกับคนนี้เข้าใจผิดกันนู่นนี่นั่น นะครับนะบางคนเขาเรียกว่าสงครามคีย์บอร์ดก็มีนะสาดกันไปสาดกันมานะอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะทำให้เราเองเนี่ยนะครับยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นค่อนข้างจะเยอะเลยนะรอบด้านเลยนะอันเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยถึง2 ปีครึ่งเนี่ยนะสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับบางท่านก็ประสบผลสำเร็จนะครับในชีวิตอย่างดีเยี่ยมเลยนะทำให้นู่นนี่นั่นเจริญก้าวหน้านะแต่บางคนเนี่ยตรงกันข้ามเลยนะถ้าสัมพันธ์กาลกินีเนี่ยยุ่งเลยเพราะดาวเสาร์เองเนี่ย ความหมายของดวงดาวเขาบอกแล้วว่าโทษทุกข์ ทายโทษทุกข์ให้ทายพระเสาร์ เนาะและสัมพันธ์กาลกินีแล้วมาจากเจ้าเรือนมรณะในราศีมังกรนะก็ต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยจะออกอยู่2ในบางคนดีก็ดีไปเลย นะบางคนตกก็ตกแบบจมเหวเลยเหมือนกันนะอันเนี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังไว้พอสมควรนะจะทำอะไรยังไงเนี่ยนะครับจะตัดสินใจนู่นนี่นั่นยังไงเนี่ยต้องรอบคอบพอสมควรนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่นะครับจะเสริม เกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับ นะครับโอ้โหไพ่นี้เป็นไพ่ที่ดีมากเขาเรียกไพ่ฤาษี นะ ไพ่ฤาษีนะเป็นไพ่ที่เกี่ยวเรื่องของปัญญา นะครับเหตุผล นะครับเวลาเจออะไรยังไงเนี่ยแน่นอนนะครับใช้อารมณ์เหนือกว่าเหตุผลไม่ได้เด็ดขาด ไพ่นี้นะครับเป็นไพ่ที่ต้องบอกว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องละเอียดรอบคอบ นะครับนะก็ต้องบอกว่าเหตุผลเนี่ยแล้วดูดิไพ่ เกี่ยวกับแนวนี้ออก2ใบเลย ทั้งฤาษีทั้งพระศิวะเนี่ย นะครับนั่นบ่งบอกว่าสติ เท่านั้นนะครับที่จะทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยผ่านพ้นเรื่องราวที่มันไม่ดีไปได้หรือจะรวยนะครับหรือจะประสบผลสำเร็จนะก็มาจากสติจากการวางแผนนะครับให้มันรอบคอบนะครับเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นู่นนี่นั่นรู้จักในเรื่องของกาลเทศะอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็จะทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จในลักษณะต่างๆอย่างที่เรารู้กันนะครับนะพระฤหัสบดีหรือใบพระฤหัสบดีเนี่ยก็คือฤาษีเนี่ยนะฮะ ต้องค่อนข้างที่จะนะครับมีความรู้พอสมควรกับเรื่องนั้นๆนะ เวลาจะทำอะไรยังไงอ่ะต้องมีความรู้ลึกรู้จริงคือฝีมือล้วนๆนะจะไปลักไก่หรือจะอะไรยังไงนี่ไม่ได้เลยนะดาวพฤหัสบดีนี่แสดงผลทันทีนะครับนั่นก็หมายความว่าตัวของเราเองเนี่ยเวลาจะทำอะไรยังไงก็ให้นึกถึงเสมอว่าความรู้ต้องแน่น นะครับหลักฐานต้องมีนะครับมีที่มาที่ไป ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากเขาเรียกว่าองค์ความรู้ล้วนๆนะครับที่จะทำให้ชาวราศีเมถุนนะครับประสบผลสำเร็จสิ่งที่ตัวเองนะครับปรารถนานะครับทุกประการนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะครับนะก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ต้องใช้สติมากๆเพื่อความสำเร็จในชีวิตของเรานะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระราหูนะเดี๋ยวเรามาดูดาวพระราหู ดาวพระราหูท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมนะครับเราจะเรียกภพสุภะ สุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้า สิ่งดีงามนะครับคนอุปถัมภ์ค้ำจูนคุณคอยช่วยเหลือนะไปสถิตอยู่ในเรือนลาภะ นะและถึงตัวเราพระพุธที่เป็นนะครับนะอุดมเกณฑ์ถึงดาวพฤหัสบดีที่เป็นอุดมเกณฑ์นะก็ต้องบอกว่าโอ้โหปังปุริเยเลยนะมีโอกาสมากนะครับสุภะลาภะเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนผลักดันนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะสนับสนุนทุกเรื่องที่เราปรารถนานะครับสนับสนุนเรื่องช่องทางในการทำมาหากินเรื่องเงินเงินทองทองนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปแล้วดาวเนี่ยเรือนอยู่ในเรือนของราศีเมษเยอะนะครับซึ่งเป็นเรือนลาภะซึ่งเป็นภพเรือนที่ดีนะและมาจากภพเรือนที่ดีก็เลยส่งผลให้เราเองเนี่ยมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะครับมีไอเดียมีจินตนาการไหวพริบปฏิภาณแบบราหูเนี่ยนะครับทำให้ได้เงินได้ทองมากมายมหาศาลเนาะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับนะกับชาวราศีเมถุนเดี๋ยวเรามาดูซิว่านะครับไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับนะเอาแบบปังๆเลยนะครับนั่นไงนะ ไพ่พระพรหมนะอันนี้ค่อนข้างจะเป็นไพ่ที่เป็นหลักเกณฑ์นิดนึงนะครับเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยจะต้องมีหลักฐานสนับสนุนหมดเลย นะจะดำเนินการเรื่องอะไรก็ต้องเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบนะทำเรื่องไปแผนกนี้ รอแผนกนี้อนุมัติรอนู่นนี่นั่นนะจะไม่นอกแถวเลยอ่ะไพ่ใบนี้ นะเขาเรียกว่าสำเร็จด้วยความ เอื้ออาทรต่อกัน สำเร็จด้วยการมีจิตใจที่ดีต่อกันเนาะแล้วก็เขาเรียกว่ามีการปรึกษาประชุมกันนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับเพื่อประโยชน์ขององค์กรนะครับของบริษัทล้วนๆเลยนะไม่มีในเรื่องส่วนตัวเลยนะครับแล้วมันจะได้ข้อมูลหรือได้หลักฐานหรือได้แนวทางนะครับในการทำให้นะครับบริษัทของเราเจริญก้าวหน้าหรือเติบโตเพราะไปแสดงผลอยู่ในลาภะประมาณนี้นะครับอันนี้ชัดอยู่แล้วนะครับก็คือดีงามและก็ดีเยี่ยมนะครับในลักษณะต่างๆก็ยินดีด้วยนะครับนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความมั่นคงขององค์กรบริษัทนะแล้วยังบ่งบอกถึงความสามัคคีนะครับของบุคลากรในลักษณะต่างๆด้วยนะก็ยินดีกับชาวราศีเมถุนด้วยนะครับเอาละขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุเก้าดูทลอดสวัสดีครับอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ภาคพยากรณ์ที่มีพื้นฐานนะครับเรื่องของโหราศาสตร์บ้างเนี่ยนะครับอาจารย์ก็จะมีการเปิดสอนนะครับประจำเดือนพฤษภาคมนะจะเป็นการสอนอ่านดวงชะตาเนาะท่านใดเนี่ยพอมีความรู้เนี่ยก็เอามาเสริมนะครับก็สามารถจะทำให้เราเนี่ยอ่านได้มากขึ้นเราจะรู้หลักเกณฑ์นะครับในการพยากรณ์มากขึ้นท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่าเรียนเดือนละ 1,000 ต่อวันนะถ้าเรียนวันเสาร์นะครับก็ 1,000 นะหรือถ้าจะเรียนวันอาทิตย์ก็ 1,000 เลือกเอาแต่ถ้าเรียน2วันเลยก็คือ 2,000 นะก็จะมีอาจารย์สอนเองนะครับแล้วก็จะมีอาจารย์วิทูลมุญศรีที่เป็นอาจารย์ของอาจารย์อีกทีหนึ่งสอนนะครับนะท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ 0809015959 ครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับ ก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับ ก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ 30 วัน ที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ ส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับ ขอบพระคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับคนที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งนะครับ ตอนนี้นะครับมีมิติใหม่นะครับ มีลูกทุ่งออนไลน์ เทรนใหม่ของคนลูกทุ่งนะครับ ฟังก่อนโดนกว่าคลิกเลยพิมพ์ค้นหาคำว่าลูกทุ่งออนไลน์นะครับ จะมีให้เราเนี่ยทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับ YouTube นะมีดาราหมุนเวียนเปลี่ยนกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ สลับเปลี่ยนกันเป็นช่วงๆไปนะครับ แล้วก็มีการขอเพลงนะครับ มีการคุยมีการอะไรสนทนากันก็ว่าไปก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่นะครับของวงการลูกทุ่งนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับ ผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ